ทีนี้ยังโยกันเทเรื่องของการป้องกันและก็การต่อต้านการทุจริตนะครับทางปปทเขตแปดการเดินหน้าส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนกลุ่มเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนจังหวัดระนองในการต่อต้านการทุจริตครับ เทศูนย์การศึกษาจังหวัดระนองมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาตำบลง่าวอำเภอเมืองจังหวัดระนองสำนักงานปปทเขตแปดได้จัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนกลุ่มเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนในการป้องกันและก็ต่อต้านการทุจริตในพื้นที่รับผิดชอบของปปทเขตแปดจังหวัดระนองครับโดยมีนางสาวณัฐพรสิทธิชัยผู้อำนวยการสำนักงานปปทเขตแปด เป็นประธานเปิดโครงการของสำนักงานปปทเขตแปดและก็บรรยายเรื่องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการป้องกันการทุจริตในภาครัฐพร้อมทั้งมีการทอดบทเรียนการขับเคลื่อนงานด้านการส่งเสริมการมีส่วนรวม ในการต่อต้านการทุจริตในพื้นที่จังหวัดระนองและก็มีกิจกรรมให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้แบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติรวมคิดรวมทำรวมแสดงความคิดเห็นในการสร้างความยั่งยืนในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ครับ แต่วันนี้นะครับก็เพื่อที่จะเสริมสร้างให้เครือข่ายสภาองค์กรชุมชนจังหวัดระนองมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทการเข้ามามีส่วนรวมในการรณรงค์ต่อต้านการทุจริตตลอดจนรวมเฝ้าระวังและก็แจ้งเบาะแสกรณีพบเห็นการกระทำอาณาจะก่อให้เกิดการทุจริตในภาครัฐส่งเสริมและก็สนับสนุนการขับเคลื่อนการป้องกันและก็ต่อต้านการทุจริตของพื้นที่นำรองจังหวัดระนองรวมถึงขยายพื้นที่การขับเคลื่อนงานให้ครอบคลุมทุกจังหวัดและก็พัฒนาเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนในพื้นที่จังหวัดระนองให้เป็นเครือข่ายคุณภาพของสำนักงานปปทเขตแปดต่อไปด้วยนะครับ
อืม